เคยมีคำถามง่ายๆคำถามหนึ่งครับ ที่แบบว่าจุดประเด็นให้เกิดการถกเถียงกันแบบดุเดือดสุดๆ ในหมู่นักวิชาการเลยนะ เรื่องราวที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับคำถามนั้นแหละครับ แล้วก็เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก ซึ่งคำตอบของเธอแค่คำตอบเดียวเนี่ยทำเอาผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศถึงกับช็อกไปเลย
ครับ 228 นี่คือตัวเลข IQ ที่ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ของคุณมาริลิน วอสซาวอง ซึ่ง Guinness World Record เนี่ยบันทึกไว้เลยว่าเป็นบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลก โห 228
แต่ถึงแม้ว่าเธอจะฉลาดระดับโลกขนาดนั้นนะ กลับมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลยครับ ที่วิจารณ์เธอแบบรุนแรงมาก บอกว่า คุณพลาดแล้ว เอ้า แล้วเรื่องมันเป็นมายังไงล่ะ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายกันในวันนี้
เอาละครับ มาทำความรู้จักกับคนฉลาดที่สุดในโลกคนนี้กันก่อน มาริลิน วอสซาวอง จริง ๆ แล้วเธอกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ตอนที่อายุเกือบๆ 40 แล้วนะครับ หลังจากที่กินเนสจัดอันดับนั่นแหละ แล้วเธอก็ดังมาก จนได้มีคอลัมน์ของตัวเองในนิตยสาร Parade ชื่อคอลัมน์ว่า Ask Marilyn หรือถามมาริลินนั่นเอง และที่นี่แหละครับคือจุดเกิดเหตุของเรื่องราวทั้งหมด
เรื่องมันเริ่มในปี 1990 ครับ มีผู้อ่านคนหนึ่งส่งคำถามนี้เข้ามาในคอลัมน์ของเธอ คำถามมีอยู่ว่า สมมติว่าเราไปเล่นเกมโชว์ มีประตูอยู่ 3 บาน หลังประตูบานหนึ่งเป็นรถยนต์ ส่วนอีก 2 บานที่เหลือเป็นแพะ เราเลือกประตูไปบานหนึ่ง จากนั้นพิธีกรซึ่งแน่นอนว่ารู้อยู่แล้วว่ารถอยู่ไหน ก็เดินไปเปิดประตูอีกบานหนึ่งให้ดู ปรากฏว่าเป็นแพะ แล้วพิธีกรก็หันมาถามเราว่า จะเปลี่ยนใจไปเลือกประตูอีกบานที่ยังปิดอยู่ไหมคำถามคือ การเปลี่ยนประตูเนี่ยมันทำให้เราได้เปรียบขึ้นหรือเปล่า
โอเค เพื่อให้เห็นภาพตรงกันนะ มาทบทวนกติกาให้เคลียร์ๆอีกทีนะครับ ขั้นแรกเลยนะ เราเลือกประตูมาก่อนหนึ่งบาน สมมุติว่าเป็นประตูหมายเลข1ขั้นที่ 2 พิธีกรเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ารถอยู่ไหนนะ เขาจะไปเปิดประตูบานที่เราไม่ได้เลือก แล้วก็ต้องเป็นบานที่มีแพะด้วยเสมอ สมมุติว่าเขาเปิดประตูหมายเลข 3 และขั้นสุดท้ายเขาจะให้โอกาสเราตัดสินใจ ว่าจะยืนยันเลือกประตูหมายเลข1เหมือนเดิม หรือจะเปลี่ยนไปเลือกประตูหมายเลข2ที่เหลืออยู่บานสุดท้าย
แล้วมาริลินตอบว่ายังไงนั่นเหรอครับ คำตอบของเธอสั้นๆ ง่าย ๆ เลย เธอบอกว่า ใช่ค่ะ ควรจะเปลี่ยน แล้วเธอก็อธิบายต่อว่า ประตูบานแรกที่เราเลือกเนี่ยมีโอกาสชนะแค่1ใน3เท่านั้น แต่ประตูอีกบานที่เหลืออยู่เนี่ยกลับมีโอกาสชนะถึง2ใน3ฟังแล้วมันก็จะขัดความรู้สึกหน่อยใช่ไหมครับ และใช่เลยคำตอบที่ดูเหมือนจะสวนทางกับสามัญสำนึกนี่แหละครับ ที่จุดไฟให้เกิดดราม่าครั้งใหญ่เลย แล้วพอคำตอบของเธอถูกตีพิมพ์ออกมาเท่านั้นแหละครับ ก็เกิดเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นเลย คือกระแสต่อต้านที่รุนแรงมาก มันปะทุขึ้นมาทันที
คือแมริลินได้รับจดหมายเป็นพันๆฉบับเลยนะครับ แล้วเธอก็บอกว่า โอ้โห 90%ของจดหมายพวกนั้นน่ะ เขียนมาด่า เอ้ย เขียนมาบอกว่าเธอคิดผิด แล้วที่น่าตกใจคือ มันไม่ใช่แค่คนอ่านทั่วไปนะ แต่คนเขียนมาเนี่ย มีทั้งนักวิชาการ ทั้งผู้เชี่ยวชาญเต็มไปหมดเลย อย่างจดหมายฉบับนี้มาจากคุณสกอตต์สมิธที่มีดีกรีถึง PhD เลยนะ เขียนมาแบบใส่อารมณ์สุดๆว่า ประเทศนี้เนี่ยนะ คนที่ไม่รู้เรื่องคณิตศาสตร์มันก็มากพออยู่แล้ว เราไม่ต้องการให้คน IQ สูงที่สุดในโลก มาเผยแพร่เรื่องผิดๆเพิ่มอีก น่าละอายจริงๆ โห น้ำเสียงนี่คือแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับ บางฉบับนี้ก็ไปไกลกว่านั้นอีกครับ ถึงขั้นแสดงอคติทางเพศแบบชัดๆเลย อย่างฉบับนี้เขียนมาว่า บางทีผู้หญิงอาจจะมองปัญหาคณิตศาสตร์แตกต่างจากผู้ชายก็ได้ เออ ไปเรื่องนั้นเลย ขนาดศาสตราจารย์โรเบิร์ตแซ็กส์ยังเขียนมาเลยนะคะ บอกว่าในฐานะนักคณิตศาสตร์มืออาชีพ ผมเป็นห่วงมาก ได้โปรดเถอะช่วยยอมรับความผิดพลาดของตัวเองซะ แล้วในอนาคตก็ช่วยระมัดระวังให้มากขึ้นด้วย คือทุกคนมั่นใจมาก มั่นใจแบบ100%เลยว่าแมริลินน่ะคิดผิด แล้วคำถามคือทำไมผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะขนาดนั้นถึงคิดผิด แล้วทำไมมาริลินถึงเป็นฝ่ายถูก เอาละครับคำตอบทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในหลักการของความน่าจะเป็น เดี๋ยวเรามาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลย จำตอนแรกได้ไหมครับ ตอนที่เราเลือกประตูบานแรกไปเนี่ย โอกาสที่เราจะเลือกถูกเป๊ะเลยว่ามีรถอยู่ข้างหลังน่ะ มันคือ1ใน 3 ใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า โอกาสที่รถจะไปอยู่หลังประตูอีก2บานที่เหลือ รวมกัน มันก็คือ2ใน 3 นั่นเอง และนี่คือ keyword ที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ การกระทำของพิธีกร ต้องเข้าใจก่อนว่าพิธีกรเขาไม่ได้เปิดประตูมั่วๆนะครับ เขารู้อยู่แล้วว่ารถอยู่ไหน และเขาจะเลือกเปิดประตูที่มีแพะให้เราดูเสมอ การกระทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปเปลี่ยนโอกาส1ใน 3 ของประตูบานแรกที่เราเลือกไว้นะครับ แต่มันเหมือนกับว่าเขาได้เอาโอกาส 2 ใน 3 ทั้งหมด ที่เคยอยู่กับ 2 ประตูนั้นน่ะ มารวบแล้วก็เทไปกองไว้ที่ประตูบานสุดท้ายที่ยังปิดอยู่บานเดียวเลย เพราะฉะนั้นถ้าสรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือ ถ้าเราเลือกที่จะไม่เปลี่ยน โอกาสชนะของเราก็ยังอยู่ที่ 1 ใน 3 เหมือนเดิมเป๊ะ ก็คือประมาณ 33.3%แต่ถ้าเราเลือกที่จะเปลี่ยนปุ๊บ โอกาสชนะของเราจะพุ่งขึ้นไปเป็น 2 ใน 3 หรือ 66.7%ทันที พูดง่ายๆ คือ แค่เปลี่ยนประตู โอกาสชนะก็เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเลย ผมเข้าใจ บางทีฟังแล้วมันก็ยังรู้สึกขัดขัดกับความรู้สึกอยู่ดี มันเหมือนไม่น่าจะใช่ งั้นเอาแบบนี้ มีอีกวิธีคิดหนึ่งครับ เป็นวิธีที่พอฟังแล้วจะเก็ตเลย จะทำให้เรื่องนี้มันชัดเจนแบบเคลียร์สุดๆ ไปเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าเราเล่นเกมเดิมเป๊ะเลย แต่คราวนี้แทนที่จะมีแค่ 3 ประตู เราเพิ่มสเกลให้มันใหญ่ขึ้น เป็น100ประตูไปเลย โอเค มี 100 ประตู เราเลือกมา 1 บาน โอกาสที่เราจะเลือกถูกแบบฟลุกๆเลยเนี่ย มันแค่ 1 ใน 100 หรือ 1%เท่านั้นเอง น้อยมากๆ ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าโอกาสที่รถจะไปซ่อนอยู่หลังประตูอีก 99 บานที่เหลือ มันมีสูงถึง 99%เลยทีเดียว แล้วจากนั้นพิธีกรก็ทำหน้าที่ของเขาครับ เขาเดินไปเปิดประตูที่เราไม่ได้เลือก ทีละบาน ทีละบาน จนครบ 98 บาน แล้วทุกบานที่เปิดก็เจอแต่แพะ แพะ แพะ ตอนนี้สถานการณ์คือ เหลือประตูที่ยังปิดอยู่แค่ 2 บานเท่านั้น คือประตู 1%ที่เราเลือกไว้ตอนแรกสุด กับประตูอีกบานหนึ่งที่พิธีกรจงใจเหลือทิ้งไว้ให้ ทีนี้ลองคิดตามดีๆนะครับ โอกาส 99%ที่ตอนแรกมันกระจายกระจายกันอยู่บนประตู 99 บานเนี่ย ตอนนี้มันถูกพิธีกรช่วยคัดกรองจนมารวมกันอยู่ที่ประตูบานสุดท้าย บานเดียว คำถามเดิมกลับมาอีกครั้งครับ จะยังยืนยันเลือกประตูบานเดิมที่มีโอกาสถูกแค่ 1%หรือจะเปลี่ยนไปเลือกประตูบานใหม่ ที่ตอนนี้แบกรับโอกาสไว้ถึง 99%เป็นใครก็ต้องเปลี่ยนจริงไหมครับ มันชัดเจนมาก และในที่สุดตรรกะของแมริลินก็ได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้องครับ และบรรดาผู้เชี่ยวชาญที่เคยออกมาวิจารณ์เธออย่างหนักหน่วง ก็ต้องยอมจำนนตัวเหตุผล แล้วก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง จำศาสตราจารย์โรเบิร์ตแซ็กซ์ได้ไหมครับ คนที่เขียนมาตำหนิเธออย่างรุนแรงน่ะ สุดท้ายเขาก็เขียนจดหมายกลับมาอีกครั้ง เพื่อยอมรับความผิดพลาดแบบลูกผู้ชายเลยนะ เขาเขียนว่าหลังจากที่ผมต้องเอามือออกจากปากตัวเอง ตอนนี้ผมกำลังกล้ำกลืนฝืนทน มันเป็นความอับอายทางวิชาชีพอย่างรุนแรงจริง ๆ บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันคือการต่อสู้กันระหว่างสัญชาตญาณกับตรรกะครับ สัญชาตญาณของเรามันจะบอกทันทีเลยว่า พอเหลือ 2 ประตู โอกาสมันก็ต้อง 50-50 สิ แต่เรามักจะลืมคิดไปว่า มันมีข้อมูลใหม่ที่พิธีกรใส่เข้ามาในสมการด้วย และข้อมูลนั้นล่ะครับ ที่มันเปลี่ยนกฎของเกมไปทั้งหมดเลย และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายที่อยากจะฝากให้ไปลองคิดกันต่อนะครับ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันมีสถานการณ์อื่นอีกบ้างไหม ที่เราเผลอตัดสินใจอะไรไป โดยคิดว่ามันเป็นแค่การเดาแบบ 50-50 ทั้งที่ความจริงแล้ว มันอาจจะมีข้อมูลบางอย่างซ่อนอยู่ ที่เรามองข้ามไป เพียงเพราะว่าตอนนั้นมันเหลือแค่2ทางเลือกสุดท้ายเท่านั้นเอง